เสีย นี่น้องก็ทาง
นี่หนองมันสร้างบ่หล่นหรอก
เอามึงด่า
มันมาไม้อย่างนี้
โอ้ ครับผม พู้นล่ะ เออ พอได้เก็บนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเป็กอิสาน อ้อยต้อยนะครับผม นะครับ ออกมาอยู่นะครับ อ่า มาเบิ่งนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ การยกสะดุ้งของเราเนาะ นะครับ มาเบิ่งอีกหม้องใหม่นะครับ เป็นหม้องที่บ่คุ้นเคยนะครับ โอ้ คนหลายหลายครับผม สะดุ้งประมาณเกือบสิบกว่าดังนะครับ
เห็นต้นไม้
นี่ครับ
โอ้ยน้ำบ่สวนสวนอีกเด้ ผู้ชีพกล้วยได้เนี่ย ไม่เศร้าบ่พอ
กู้ชีพกล้วย ว่ากู้ชีพบักโอสมโอแล้วบักสมโอปลูกพี่ไก่เนี่ย
โอ้ นะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่
มึงยกสะดุ้งเที่สิ
ไอ้เกี่ยงมาลงของบ่ถือ
นี่ครับ
จังบ่ถือแต่หมอนก็ถือดีแต่ก็
ขวดเดียว ก็ถือไหม
ว่าถือก็ปวดยาวละ
นะครับ มื้อนี้สิจับเอาสองคนนะครับตากับยายเนาะ
ก็เรียกตายไม่เงี้ยผมนอนก็บ่ได้
กินยาสอง
อยู่ข้างกัน
เออพารามื้อเช้ากับน้ำมาแล้วแม่ว่าเดี๋ยวมันตายแท้
นะครับผู้หนึ่งยก ปลาใหญ่นะครับ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งยกอั่นปลาสร้อยครับผมผู้หนึ่งยกปลาซิวแก้วเนาะ
เกิดยังหาวร่องอีกไหม
นี่ครับ
มา
สั่นละแนวมันแนวมัก
ยายเลายกปลาซิวแก้วครับ
เออแล้วมักเนาะ กูดูกับปานอีหยังเลยแม่ละ
โอ้ นะครับ
ไอ้หันข่าวขาด
บาทละ
อืม
สี่ห้าตัวนะครับผม เบิดมื้อก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผม แล้วก็อยู่ติดถนน ก็มีได้ขายไปนำแหน่ครับผม
ผู้ใดล่ะของพ่อกลางสะดุ้ง
ลูกมันเฮ็ดที่ยากอยู่ ข่อยเฮ็ดว่าแต่ง เจ้าให้ก็ว่าแต่งกันเตี้ยยะรัดเอาไปงายาไว้หั่นล่ะ
ดันใหญ่
เออ ว่าขันมาก็ถืออยู่ อันนี้ไปพ้องอันยกของเจ้ามือนึงแม่นวะ
อืม
บัดนี้อันไปไปไปยกของมันตุกได้ปะเนี่ย
อืม อืม ก็มีแต่สันดังน้อยๆก็คือมัน
เนาะน้อยๆล่ะมันดีแน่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 เดี๋ยวตักปลาไปน้ำน้ำนี่นี่เดี๋ยวตักปลาไปน้ำน้ำ เป็นจังซี่ อือ ก็สิว่าไว้ก็สิว่าไปใส่ก็สิว่าเด้ ไปขายแบบดินมื้อนี่
ขายแล้วได้ร้อยแล้ว
แน่
เขาบ่ทอน บ่ต้องทอนตา <laughs> เอาไปเลย
แกงแกง
ก็สิก็สิยกได้ข่อย
แก้เขาแก้มาซื้อ
โอ้ซั่วสิยกได้เนาะ
ได้อยู่ได้ประมาณสองโลอยู่แต่บ่ทันได้จำหน่ายเนี่ยคือ
เดี๋ยวก็มาดอก
บ่ได้ยาก ว่าไปที่แก้วตัว
แถวนี้นะครับน้ำท่วมประมาณสามรอบสี่รอบแล้วนะครับ
โอ้บอกที่แก้ว แก้วมันเราซื้อ
อยู่ใกล้นะครับ อยู่ติดกันกับเขื่อนเนาะ พู้นล่ะ เออ ได้ฮอดปลาครับของครับ
หลังก็บ่มัก
มันยากตรงน้ำมันทางเนาะ
สะดุ้งบ่แซ่บ
น้ำพังแห้งแล้วมัน
ว่าแต่เราโดนๆนะครับก็มาเทื่อเนาะมันเป็นน้ำแห้งนะครับ
มันก็จะฮอดคน
ขอนกบ่แซ่บ
อยู่อยู่พองเริ่มมาหลายแล้วเด้อครับ เพราะว่ามื้อเช้านี้มีแต่น้ำมอมาเอ้ยน้ำพวยมา
วันนี้สิมา
บัดทีนี้น้ำพองมาตื่มกันอีกบัดนี้
แสดงว่า
ท้องถลายมานี่ละขึ้นนี่ละนะ
มือแรงมือแรงที่ล่นนี่ใช่ไหม
เออ
มือแรงล่นนี่เนาะ
สิฮอดพี่คือไดบุแลง
มื้อนี้ถือกว่าเฮามื้อนี้ถือกว่า
เออ
เดือกอยู่คนมากล้ามากูสิกล้ามาบ่มื้ออื่น
บ่ย้านดอกบ่มีมาบ่แฮงแต่เบิ่งมาได้คือเก่า
แม่นละมึงผู้ผู้พามาเนาะ
นะครับแถวบ้านผมยกบ่ได้แล้วนะครับน้ำหลายแรงก็
มาได้อยู่
หาเลาะเบิ่งนะครับ
บ่ได้ซอยเป็นดอก
อันนี้นะครับอยู่พิกัดอยู่ที่บ้าน
บ่ได้นึ่งข้าวอยู่บ้าน
บ้านบ้านนี้บ้านหยังครับผม
พวกน้ำไฟ
บ้านโคกนาฝายนะครับ
น้ำไฟ
บ้านโคกนาฝายก็บ่บ่บ่ไอ้รู้พิกัดหลายเท่าใดนะครับ โอ้ยของพ่อตาออกข่าวสะดุ้งติ
ปลาน้อยได้จักบาทปลาใหญ่ปานใด
นี่เด่นสิบบาท
นี่นะครับ
สามสิบเขาก็ต้อง
การหาอยู่หากินเนาะ
เออก็ดีตัวนั้นเอาเสียใดมาซื้อคือบ่ให้ทอนดีแท้เสียทางใดมันดีแท้
จังว่า เสียทั้งไหนบุนี่
ยายลูกยายจันทร์
โอ้พี่น้องยายจันมันคงมอง
พี่น้องยายจันทร์
นี่
มันคงมอง
มาเบิ่งเขายังกินก็ได้
นี่ ถือไปอีกตัวนี้ของยายรัดผลไป ของยายอันมะอันแปรก็ถือดีดี
แม่นอยู่หม่องยายแปร
อืม
นี่หม่องน้ำพองนี่หม่องนึงเห็นแล้วนี่โลด
หนีหนีว่าติ อ่าของยายรัดก็ถือดีของยายเที่ยงบ่ถือว่ะ
อืมนะครับ
อีเดียนยกที่ใส่เห็นบ่
เที่ยงก็ยังไปยัดไปซั่นล่ะหม้องอี
อีร้องนี่ติ
ร้องอีร้องยกก็ถืออยู่
เจาะอีร้องนี่ติ
ร้องสิไป เอาบ่ ของเราก็ได้เรื่อยอยู่เนาะ
อืม
ของพ่อตา
ห่าง รอดเนาะ ก็ห่างอีหลีก็จะมีเจ้าขึ้นอยู่เนาะเออห่างอีหลีก็ยังว่า ปลาปลาบ่ใหญ่ปานใด
ปลา ปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยน้อย
ตัวน้อยตัวจ้อยเบิ่งแต่หมู่
เอาต่อตะกดตัวของหวก
มาแล้วมาสอดเจ้าแล้ว
ผู้อื่นเราก็บ่ได้ยิน
เป็นมาแบกมาน้ำ
ประชาตินี่
ยังมาแบกมาน้ำสะดุ้ง
โอ้โหสิท่านรอน้ำอ่ะ เอา
โอ้บ่ค่อยถือครับ
โอ้แล้วคน
อันนี้เอาข้างพุ่นเอาข้างโคกพุ่นหรือเอานี่ลงมาพุ่นอันนี้ข้างอยู่พุ่น
มันใช่ลูกก็ได้
สะดุ้งห้างพุ่น
เออ เออ เอา ข่อยไปเพนข่อยเลยบ่ได้มาแต่เช้า
อืม เห็นหอดเพนหอดวัด
เพนมาแล้วก็มาแต่เช้า มาหาเหล็ก บ่มันสิมาอีกหรือน้ำ
มาตัว
บ่มันส่งสิมาอีกหรือน้ำ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแรงเอารถหนีรถตัวมาแรงเนี่ย
สิ
มันรถก็จะฮอดยิ้มยิ้มตัวนี้
โอ้ ต้องลำหลายๆก็เมื่อวานนี่อยู่
เออ
ถนนนั่นสะดอก
แรงก็ฮอดยิ้มถนนรถด้วย
เอาไปแก้พื้นสิ
น้ำบ่เปียกบ่พักกระเจ้าเนาะ
เอาเท่าไรก็ดังเบิดยังมาไฟพื้น เอาแก้มันไปรุนไว้ไหมฟันหันได้อยู่บ่
เก่งแต่เนาะครับตอนเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยน้อยพากันยู้ฟืนยู้หยังไปครับ
ถ้าคนก็จะไปแก้มาให้บ่บุ
ไปเก็บไว้ อั่น น้ำมัน อั่น ท่วมนะครับ มันก็ถูกจั่งซี้ล่ะครับผม มื้อมันถูกมื้อมันบ่ถูกเนาะ พู้นล่ะของยายของพ่อตาเลาก็ติดพู้นล่ะ ติดสะดุ้งอยู่นั่น แต่ละตัวเนาะ อาจสิบ่ได้ถูกหลายถูกโพดนะครับ
มาเชี่ยวเจ้าถึง ไป อ๋อหลานไปหน่อยๆก็จิบ่เบิดหนูอันนี้ก็ได้
โอ้ สามสี่ตัวนะครับ
มาร้อยน้ำกลางคืนนะ
บ่ถือคือว่านี่สิ หาไง
อืม ไปน้ำสะดุ้งเลยสิ ถ้าถ้าหมดเกี่ยวก็ท่านสะดุ้ง
พ่อตาเลา ยกนะครับพู้นล่ะ ติดสะดุ้งอยู่พู้น โอ้
นั่นเอา นี่
ไปซะ
เออนะครับ
ยกจากบาทด้วยเนี่ย ยกไหวบ่ ดึงเลยเฮ็ดเข้าข้างหลัง
ลืมเด้อสิ
ดึงแขนไว้หรอก
ข้ามไปดอกสิ
นะครับเป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็นการหาอยู่หากินที่ นะครับ เป็นการหาร่วมกันเนาะ พู้นล่ะ โอ้ย หลายคนอยู่พู้น สี่ห้าสะดุ้ง ผมว่ามันยกอยู่สะพานครับผม เพราะว่า ไอ้ถัดออกไปนี่นะครับ สิเป็นสะพาน อั่น พลองนะครับ เพิ่นว่าสะพานบ้านโคกนะครับ ว่ามันยกอยู่หั้น น้ำพองหลายแรง เพิ่น เพิ่นบ่ได้ยกนะครับ อาจสิส่ายไปส่ายมานะครับ มื้อนี้จับสองคนเนาะ ห่าลางเทื่ออาจจะบ่ได้เบื่อนะครับ เผื่อมีแบบว่าช็อตเด็ดนะครับ อยู่นำพ่อตากับยายนี่นะครับ หากินนำกันเนาะ นี่แหละครับผมอยู่ติดกันกับถนนก็ พอได้ขายนะครับ พอได้ ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่นะครับ
ฟ้ามืดหมอกว่าอยู่หรอก
เออ ได้ทำมาที่สุด
โอ้ยปลาขาวเต้นออกแล้ว
โอ้ย ปานขาวสร้อยเต้นออกแล้วครับ อาจสิบ่หลายเท่าใดนะครับผม มัน อั่น พอได้ตักพอได้เก็บนะครับ
ติดลง
ของพ่อตาก็มีปลาสร้อยนะครับ ติดอยู่หั้นเนาะ เอาเอาเอา
อ่าเฮ็ด
พู้นครับ โอ้ พู้นครับ ถูกอยู่ถูกอยู่
ฝนตกน้ำพ้นฝนตก
โอ้ แหล่มาแล้วฝนสิตกอีกก็ได้บุ
บ่ได้เด้อตัวฝนตกมันบ่ถึก เราเฝ้าหนีแม่บ้านฝนตกอ่ะ ฝนตกบ่ถึก กำลังสิมาแล้วฝนนั่นน่ะ
คือมาไล่ฝาน่ะสิ
คุณน่ะกำลัง นู่นมองมันแล้วทั้งคู่ ไปที่กันนะครับบ่รู้กันกับหนาว
มันบ่สูได้ฝนน่ะสิ อยู่ในน้ำบ่หนาวหรอกสู
มันออกไปนี่มีหม้องเพิ่นยกอีกบ่ครับ หรือมีตั้งแต่อยู่หม้องนี้หม้องเดียว
อืมต้องพุ่นพุ่นน่ะ หัวโค้งพุ่นน่ะ
ฟังคุณ
โอ้ ขึ้น
ทางคนนี้ล่ะโค้งพุ่นน่ะทางแคมพุ่นน่ะ
อ๋อก็ ก็ ก็มีอยู่แม่นบ่ครับ
นี่ อยู่บ่หลายคือนี้
อ๋อ หม้องนี้มัน
อยู่ห่างกันอยู่
มัน มันกว้างเนาะ ครับ นะครับ เป็นการหาอยู่หากินนะครับผม ก็อยู่นำไร่นำนาอยู่ ปล้องนะครับ น้ำไหล นะครับ ก็พอได้เก็บอยู่นะครับ โอ้
ของแล้วงานหมองเก่าอ่ะ
พ่อตาข้อง ลม ไอ้ อั่น น้ำแรงพัดไปหา อั่น ตอครับ
พัดน้ำแห้งน้ำพัดไป
บอมันของมังกรเหรอ
เออมันหันน่ะมันมีตออยู่หันน่ะ ไปบอกทางบอกหลอน
แล้วผมไม่ได้ทำไปขึ้น
บ่ทางลงต่ำ
มันนั่นก็ไม่ไม่ได้หนาเลยผม ผม เสีย นี่น้องก็ทาง
นี่หนองมันทางบ่หลอนหรอก
เอามึงด่า
มันบ่ไม้อย่างนี้
โอ้ ครับผม พู้นล่ะ เออ พอได้เก็บนะครับ พ่อตาเลาก็งัดอึบอึบอึบนะครับ อายุก็
แต่แค่ปลาตองโอ้
หลายแล้วนะครับผม
มันปลาตอง
มันปลาตองคนมันปลาตอง
เจ็ดสิบปีแล้วนะครับผม เจ็ดสิบปีแล้ว ยังไหวอยู่นี่ก็ โอ้ ถือว่าสุดยอดครับ ความแข็งแรง เนาะ นี่ โอ้ย
ตกกระตกข้างนอกน้ำบ่ได้ดอกมันสิตกหรอก
ฝนก็สิตกครับ
มันก็มืดนะพอฝน
เออ มืดฝนมาอีก
น้ำเจียงน้ำมากมันสิละฝนน่ะ
สิห้ามฟ้าก็บ่ได้เนาะ <laughs> ว่าบ่ให้ตกบ่ให้ตกก็บ่ได้เนาะ
เออ เอาไปตกน้ำท่วมเขาสั่นก็บ่ฟัง บ่กวนไปทางเฮาดอกว่า
อั่น ไปเศร้าขึ้นคือจังว่าแหล้วเศร้าขึ้นรถขาดขึ้นแล้วคอมันขาดคอ แต่ว่าปัด สิบบาทเหรอได้ล่ะสิบบาทกว่าเหรอตอนนี้สิบบาทสิบบาทเจ็ดสิบแล้ววะ เขาขอขออยู่น้ำไทยพัฒน์นี่ครับ อยู่ไทยพัฒน์ผมเห็นงานอยู่หัน
มันสิแพงละเขา
แพงคนแล้วเขา
เออ
มันบ่มีเขาจะ
ผมก็ยังว่าอยู่โอ้ย
มันบ่มีเขาจะขายกันน่ะ
ครับ
อืม
อันเป็นได้ค่าหมันบ่ค่ะ
บ่หมานปานใดวะ ได้ยกฝาน้อย ฝาน้อยก็พอได้เก็บอยู่
อ้าวก็เป็นเด็กเป็น แต่มันก็เป็นตะกั้น
นะครับ มันเริ่มบ่ถูกแล้วนะครับ
มันโลดมันโลดมันสิถูกดอกใจเย็นๆ
ฝน มานะครับฝนมา เบิ่งไปอีกก่อนนะครับว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ช่วงนี้ฝนนั่นเริ่มครึ้มมาแล้วครับผม เดี๋ยวให้ยายยกเบิ่งจักบาทก่อนครับ พ่อตาเลาหม้องหนึ่งหั้นถูกอยู่ บัดนี้บ่ค่อยถูกแล้ว
<laughs> ผู้อยู่ดอกคันฟ้าห้อง
นี่ครับ พอได้เก็บอยู่นะครับ ไปกันนะครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่ง นะครับ ผู้ยกสะดุ้งท่านอื่นก่อนนะครับว่าเป็นจั่งใดเนาะ ครับ สองท่านนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม เอาละครับผม คันมักคลิปนี้เนาะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับผม ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นำครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ